ยุโรปเดือดเล่นกันแล้ว ฝรั่งเศสรัสเซียเผชิญหน้า Mirage สองพันห้า ปะทะ Su สามสิบ เอส เอ็ม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อในเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหาร แล้วก็ประเด็นทางด้านการเมืองรอบโลกนะครับ วันนี้ประเด็นเรื่องราวข่าวสารทางด้านวงการทหาร เราจะมาทางโซนของยุโรปกันนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เปิดศักราชใหม่ และก็จะเป็นโซนทางด้านของยุโรปนะครับ ด้านนาโต้นะครับ รู้สึกว่าปีนี้จะส่งตรงเรื่องราวความตึงเครียดกลับไปสู่ทางฝั่งรัสเซีย เหมือนกับในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ อิสราเอลกับฮามาสและก็อิหร่านนะครับ และก็กลุ่มนักรบต่างๆ ได้มีการต่อสู้รบกัน รู้สึกว่าทางฝั่งของนาโต้เนี่ยในปีนี้ครับก็จะมีความเข้มข้นอย่างมากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีการติดตามข่าวสารแบบนี้เป็นประจำ ทีนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นล่าสุดนะครับ มันก็เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ เรียกได้ว่าเปิดศักราชใหม่เปิดใหญ่กันเลย เป็นการเผชิญหน้ากันในแง่ของทางด้านการเมืองเอง หรือแม้แต่ทางด้านของทหารเองครับ เมื่อรัสเซียได้มีการส่งเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบ เอส เอ็ม แล้วก็เครื่องบินแบบ เอ เอ็น บินเข้าไปเปิดปฏิบัติการในแถบของทะเลบอลติก ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อทำการบินอยู่ในเขตน่านน้ำสากลเนี่ยทางฝั่งนาโต้เองเขาก็มีเครื่องบินที่เข้ามาเป็นแนวรับในปีกของตะวันออกนะครับ พวกเขาจึงได้ทำการส่งเครื่องบินรบนะครับ สังกัดนาโต้ทำการสกัดกั้นเหนือพื้นที่ทะเลบอลติก เรียกได้ว่ามันก็เป็นการเข้ามาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง และเป็นครั้งล่าสุดในปีนี้นะครับ ในด้านของนาโต้นะครับ ก็มีการส่งเครื่องบินแบบ Mirage สองพันห้า นะครับ จากค่ายฝรั่งเศสครับ สองลำ บินเข้าไปเพื่อทำการสกัดกั้นเครื่องบินรบแบบ Su สามสิบ เอส เอ็ม สองลำ ในของฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน แต่ว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้ว ในขณะเดียวกันมันก็มีเครื่องบินแบบ เอ เอ็น สองเจ็ด ก็ปรากฏตัวขึ้นอีก แต่ว่าเครื่องบินแบบนี้นะครับ มันก็เป็นเครื่องบินแบบขนส่งของกองบัญชาการของนาโต้ครับ จึงได้มีการแสดงภาพที่ต้องการจะสื่อให้เห็นว่าเครื่องบินขับไล่ของฝรั่งเศสจะต้องมาเผชิญหน้ากับเครื่องบินรบของรัสเซีย โดยต่างคนก็ต่างใช้ยุทธวิธีนะครับที่ต้องการจะเข้ามาเล่นงานกัน เพราะว่าในช่วงเวลานี้นะครับฝรั่งเศสเนี่ยได้รับมอบหมายจากนาโต้นะครับให้รับภารกิจตรงนี้ถือเป็นภารกิจใหม่ในการมาปกป้องปีกตะวันออกในเขตของน่านน้ำสากลเหนือโปแลนด์ จากการเปิดเผยที่มาจากฝั่งของฝรั่งเศสนะครับ เปิดเผยว่า ข้อมูลเครื่องบินแบบ Su สามสิบ เอส เอ็ม นั้นได้มีการถูกสกัดกั้นนอกชายฝั่งลัตเวีย ในขณะที่เครื่องบินขนส่งทางทหาร เอ เอ็น เจ็ดสิบสอง ก็ถูกสกัดกั้นออกนอกชายฝั่งลิทัวเนีย กองทัพอากาศฝรั่งเศสทำการลาดตระเวนในปีกตะวันออกของนาโต้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ และก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของกลุ่มพันธมิตร สามสิบเอ็ด ชาติของนาโต้นะครับ ที่ต้องการจะเข้ามีมาเพิ่มมาตรการในการป้องกัน รัสเซียจากการเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดนี้ก็เกิดขึ้นในขณะที่ปูตินก็มีการเดินสายป่าวประกาศในประเทศของตัวเองว่า ชาติตะวันตกนั้นมีความพยายามที่จะเล่นงานรัสเซีย ปูตินได้มีการกล่าวปราศัยในสมัชชาที่ประชุมแห่งสหพันธรัฐในกรุงมอสโกว่า กองกำลังของนาโต้นั้นกำลังมีแผนที่จะโจมตีแผ่นดินของเรา และเขาก็กล่าวว่านาโต้และอเมริกานั้นมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอื่นของโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน ปูตินยังกล่าวอีกว่าพวกเขากำลังเตรียมการที่จะโจมตีดินแดนของเรา และมีการใช้กำลังที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเป็นกำลังที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด พวกเขาจะทำเช่นนั้น แต่พวกเขาเนี่ยจะต้องรับรู้ด้วยว่าชะตากรรมของผู้บุกรุกดินแดนของเรานั้น จะต้องเจอชะตากรรมที่มันน่าเศร้า หากว่าพวกเขานั้นต้องการเข้ามาเผชิญ ปูตินยังมีการอวดอ้างสรรพคุณว่าชาติตะวันตกนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะดินแดนของเราได้ สิ่งที่ปูตินต้องการจะกล่าวก็คือ เรื่องของกองกำลังนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเครื่องค้ำประกันถึงหลักความมั่นคงของรัสเซีย หากปูตินในความเป็นจริงถือว่าปูตินต้องการจะเล่นนุกกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หากว่าชาติเหล่านี้นะครับมีการล้ำเส้นแดนขึ้นมา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรัสเซียก็ยังไม่ได้มีการกดนุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันต่ำหรือว่าจะเป็นแรงดันอะไรก็ตาม ยังไม่เคยมีปรากฏขึ้นมา แต่ว่าเรื่องของการสกัดกั้นกันทางอากาศเรียกได้ว่าเกิดขึ้นกันบ่อยนะครับ ภารกิจของนาโต้นั้นก็มักจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอย่างอังกฤษนะครับ พวกเขาเนี่ยก็เคยทำการส่งเครื่องบินมาทำการสกัดกั้นตลอด สี่ เดือนที่มีการส่งเครื่องบินขับไล่ยูโรไฟเตอร์ไทคูนมาวางกำลังในแถบนาโต้นั้นอังกฤษบอกว่าต้องทำการสกัดกั้นเครื่องบินรบของรัสเซียมากกว่า ห้าสิบ ครั้งไปแล้ว เมื่ออังกฤษมีการเข้ามาปฏิบัติการ จนครบสิ้นตามระยะเวลาที่วางไว้ สเปนเนี่ยก็เข้ามาแทนที่ และเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวว่าในเขตของทรานซิสเทียนี่ครับมันเป็นเขตที่รัสเซียมีการเข้าไปควบคุม และก็มีพรมแดนติดกับยูเครน เขตทรานซิสเทียเนี่ยได้มีการร้องขอให้รัสเซียนะครับส่งความช่วยเหลือทางด้านทางทหารครับ หลังจากที่พื้นที่ตรงนี้ครับมันมีการถูกกดดันอย่างหนักจากทางฝั่งยูเครน เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและมีความคุกรุ่นนะครับระหว่างยูเครนและทรานซิสเทียรวมถึงชาติตะวันตกด้วย ขณะเดียวกัน นายมานูเอล วาล อดีตนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส กล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าระหว่างการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยุโรปวัน เขากล่าวว่าไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่ความขัดแย้งยูเครนจะลุกลามขยายวงสู่สงครามโลกครั้งที่สาม เขายังกล่าวอีกว่าการเอาชนะรัสเซียจึงเป็นสิ่งจำเป็นและไม่ควรตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารนาโต้เข้าไปกำราบกองทัพของประชาชนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน วาวยังกล่าวอีกว่าชะตากรรมของชาวฝรั่งเศสและชาติอื่นๆทั่วยุโรปนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับความเป็นปรปักษ์ระหว่างมอสโกกับเคียฟนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องดำเนินการอย่างแน่วแน่มากกว่านี้ในการสนับสนุนยูเครน ในนั้นรวมถึงความช่วยเหลือทางด้านการทหารด้วยเราไม่อาจยอมรับสมมติฐานชัยชนะเป็นของวลาดิเมียร์ปูตินได้ซึ่งจะเป็นตัวแทนของจุดจบของประชาธิปไตยยูเครนและเป็นตัวแทนความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์การทหารการเมืองและความดีงามของยุโรปนายวานได้กล่าวไว้เช่นนั้นเขายังกล่าวอีกว่าการเอาชนะรัสเซียเป็นสิ่งจำเป็นและสำหรับสิ่งนั้นเราต้องดำเนินการอย่างเข้มแข็งและรวดเร็วยิ่งขึ้นและไม่ขัดขวางไปทุกๆเรื่องเขากล่าวว่าดูเหมือนเป็นการอ้างถึงความเห็นของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสเมื่อเร็วๆนี้ที่บอกว่าไม่ควรตัดความเป็นไปได้ของการส่งทหารนาโต้เข้าไปยังยูเครน ตามหลังความคิดเห็นของมาครงเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานานาชาตินั้นรวมไปถึงโปแลนด์เยอรมนีสหรัฐอเมริกาอิตาลีและสหราชอาณาจักรและสมาชิกอื่นๆในนาโต้นั้นต่างก็ออกมาปฏิเสธแนวคิดการส่งกองกำลังพันธมิตรทหารแห่งนี้เข้าไปยังในยูเครนขณะที่เยลสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็ปฏิเสธความเป็นไปได้ของกรณีนี้เช่นกันสำหรับเครื่องบินโจมตีปฏิบัติการหลายภารกิจประจำกองทัพอากาศฝรั่งเศสรุ่น Mirage สองพัน ผลิตสร้างขึ้นโดยบริษัท Dassault Aviation of France เข้าประจำการในกองทัพฝรั่งเศสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ปัจจุบันได้เข้าประจำการในหลายประเทศด้วยกันเช่น อียิปต์ กรีซ อินเดีย เปรู บราซิล กาตาร์ ไต้หวัน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สำหรับ Mirage รุ่น สองพันห้า นั้นติดตั้งระบบเอวิโอนิกขั้นสูงสุดสามารถปฏิบัติการทำลายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ติดตั้งระบบเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์ใหม่ อาวุธประจำเครื่องประกอบด้วยขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศไมก้าและเมจิกทูโดยสามารถปรับเปลี่ยนขีปนาวุธต่างๆได้ตามสภาพของสมรภูมิ ระบบตรวจค้นหาเป้าหมายพร้อมกันกันถึง ยี่สิบสี่ เป้าหมาย พร้อมกับติดตั้งระบบป้องกันตนเอง ไอ ซี เอ็ม เอส Mark ทู เครื่องยนต์โทโบแฟนรุ่น Senigma เอ็ม ห้าสิบสาม พี สอง ให้พละกำลัง หกสิบสี่ กิโลนิวตัน และ เก้าสิบแปด กิโลนิวตัน กับการทำ Afterburn สมรรถนะการทำความเร็ว ยี่สิบสอง มัค ศักยภาพทำการบินไต่ระดับ หกหมื่น ฟุตต่อนาที เวลาบินไต่ระดับถึง สามหมื่นหกพัน ฟุต ภายใน ห้า นาที รัศมีทำการบินระยะทางได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์ และสำหรับ Su สามสิบ เอส เอ็ม เป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่พัฒนาโดยสำนักออกแบบซูคอยสำหรับกองทัพอากาศรัสเซีย โดยเป็นรุ่นก้าวหน้าที่มีพื้นฐานพัฒนาจากเครื่องบินขับไล่ตระกูล Su สามสิบ เอ็ม เค รุ่นส่งออก เครื่องบินขับไล่ Su สามสิบ เอส เอ็ม ถูกผลิตโดยโรงงานอากาศยาน United Aircraft Corporation ยู เอ ซี ของรัสเซีย เครื่องบินขับไล่ Su สามสิบ เอส เอ็ม ถูกออกแบบตามความต้องการของกองทัพอากาศรัสเซีย เพื่อส่งมอบให้กับกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ทำการบินครั้งแรกในเดือนกันยายน สองพันสิบสอง เครื่องบินขับไล่ Su สามสิบ เอส เอ็ม สามารถวางกำลังในภารกิจต่อต้านการโจมตีทางอากาศ ต่อต้านเป้าหมายภาคพื้นและทะเล ดำเนินการต่อต้านการถูกต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ และแจ้งเตือนล่วงหน้า รวมทั้งยังทำหน้าที่เป็นระบบควบคุมและบัญชาการแก่กลุ่มอากาศยานที่ทำภารกิจร่วมกันได้อีกด้วย
ร่วมเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ